พี่อะตอมคะถ้าอยากทำ portfolio ให้โดดเด่นไม่ซ้ำใครเนี่ยควรเริ่มจากอะไรคะ
จริงๆ ถ้าอยากโดดเด่นนะครับมาลองดูตรงนี้นี่เห็นไหมจริงๆ อันนี้จากเด็กโชว์พอนะครับเนี่ยถ้าเห็นนะครับหลายเล่มนะครับแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมแต่เวลาที่เราจะหยุดอะเราจะมักจะหยุดที่อะไรหนึ่งครับอย่างแรกคือรูปแบบการดีไซน์เห็นไหมเนี่ยครับแต่ละเล่มก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันอ่ะเล่มนี้สมมติดูน่าสนใจอ่ะเรากดไปก่อนปุ๊บเห็นไหมมันจะมีการดีไซน์นะครับเป็นอย่างแรกนะครับว่าเฮ้ยถ้าใครดีไซน์ได้โดดเด่นสะดุดตานะครับมักจะถูกเลือกก่อนคำถามคือถูกเลือกก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าติดก่อนนะครับ <laughs> ฉะนั้นนะครับมันต้องมีองค์ประกอบอื่น อย่างแรกคือสะดุดตาด้วยดีไซน์โดดเด่นนะครับ อันที่สองครับสะดุดตาด้วยผลงานอ่าอย่างเช่นผลงานที่ได้มาเนี่ยเป็นผลงานอะไร ผลงานระดับนานาชาติ ระดับประเทศ ระดับจังหวัด หรือระดับพื้นที่โรงเรียนนะครับ ความแตกต่างความน่าสนใจก็จะแตกต่างกันอ่ะมาดูคนนี้ครับเห็นไหมพี่เขานะครับร่วมงานกับใครบ้างเห็นปะโอ้โหเคยขึ้นอะไรเวทีที่ไหนบ้างเห็นไหมอันที่สองครับเห็นไหมโดดเด่นด้วยผลงาน ดูแค่นี้ก็โหโปรไฟล์แน่นมากถูกปะเยอะมาก อันที่สามนี่เห็นไหมหน้าสามแค่นี้ครับ คืออย่างแรกโดดเด่นด้วยหน้าปก อย่างที่สองโดดเด่นด้วยผลงาน อย่างที่สามครับโดดเด่นด้วยการร่วมงานกับหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่น หน่วยงานที่สามารถยืนยันได้ว่าเรามีความสามารถแบบนี้จริง ๆ เราเคยแข่งขันรายการนี้จริง ๆ มีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องนี้จริง ๆทำจริงและได้ผลลัพธ์จริงออกมา อันนี้ครับน้องจะโดดเด่นมากกว่าอื่น แต่ถ้าใครนะครับที่เป็นผลงานที่ทำที่โรงเรียนไม่ได้ส่งผลอะไรเอฟเฟกต์ใหญ่มากๆนะครับ อันนี้ก็จะทำให้น้องอยู่ใน standard ฉะนั้นหน้าที่ของน้องนะครับต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ตัวเองโดดเด้งออกมานะครับมากกว่า standard นั่นเองครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย